ไม่เป็นไรสนิทกัน
คิดถึงกันไหม
สวัสดีค่ะ เอาหัวสายหัว
แป๊บนึงขอเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน ไม่ฟิลเตอร์เอ้ย
คุณไม่
โกโกวาโก
โอ้ชิ
ชิ นาเชมิดา
กิซามิดา นี่
คุณไม่ถ่ายกันเหรอ
ถ่ายอยู่เนี่ยจะโทรมาทำไม
เอ้า เรารับทำไม
ก็รอเข้าซีนอยู่ เขากำลังจะ เรียกเข้าซีนแล้ว
สั่งถ่ายกับสอง
ยอง ต่างหมดตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยแต่ไม่ยอมกลับสักที
แล้วทำทอง
โอ้
รอไอ้นี่อยู่มั้งน่าจะรอ food support
อืม ทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้ว
พี่สาวสุดสวย สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะไปถ่ายงานค่ะ
อ๋อสู้ๆนะครับ
พวกเธอก็สู้ๆนะ
สวยเกิน
ไว้เจอ
แน่นอน
โอ๊ยโอ๊ย
กันที่เกาะ อะไรวะ ฟิลเตอร์นี้ก็คือปัก
อะไร
ไม่มันแดงเราแดงด้วยนะ
ดิ อืม สวัสดีค่ะ How are you I'm fine ตอ นนี้เราก็รอ
I'm fine thank you thank you
เข้าซีนอยู่นะครับ
ก็เกิดให้แบงค์แล้วปะ
Yes
ชุดชุดดิกำลังจะไปแบบ
เออเออเออใจเย็น
กำลังจะไปอาบน้ำ
ไหนไหนขอโชว์ซิกแพคหน่อย
เขาบอกพี่เขาบอกพี่ฟุกหล่อมากเลยค่ะ
ไม่มี พี่ฟุกหล่อมากเลยใช่ครับพี่ฟุกหล่อมาก
หล่อจริงครับหล่อจริง ผมไม่ได้พูดนะ
ใช่ชินเจ้าแข่งกันสวยเหรอ
ซินซา
โอ้ผมสวยสู้พี่ฟุกไม่ได้หรอกครับดูดิ คนก็เห็นเห็นอยู่
เออ
สรุปกาแลเป็นลูกเชฟมะยม
ไม่ครับเชฟมะขามอะผมอะ
งง เดี๋ยวไปถ่ายแล้วพี่ฟุก
ติดตามเลย
เจอกัน
ติดตามเลยนะทุกคน
ฮะ
แล้ว
ตามติดตามเจนวายเหรอ
ฝากติดตามรักวุ่นวายในรถแซ่บด้วยนะครับตอนนี้ก็ถ่ายทำคิวที่ห้าแล้ว
จบแล้ว จบจบแล้ว
นะครับ
สั่งกลับบ้านทำไม
ใช่ใช่ใช่ เออกลับบ้านได้แล้วเนี่ยพี่ฟุกรออยู่ตัง
เออเดี๋ยวไปกินข้าวด้วย
บ๊ายบายพี่ฟุกแล้วเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะ
ตั้งใจ ครับ
ไปทำงานนะคะ